ค่ะวันนี้นะคะคุณนี้ก็กล่าวว่าเดี๋ยวไปรับลูกคุณนี้ก็จะไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดบัวขวัญนี่แหละแต่เป็นปางที่สีเขียวนี่ครับสีแดงแรงฤทธิ์เนี่ยที่เขาทำไว้ให้คนบูชาครูก็ไม่เคยขอถูกหวยเขาจะมีธูปเนาะแต่ ไหว้ขอพรท่าน30กว่าบาทเองนะจะลองไปขอพรท่านไม่เคยขอถูกหวยเลยทุกคนเหมือนกันถ้าใครที่มาติดตามครู ก็ร่วมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะไปด้วยกันค่ะนะคิดซะว่าผลบุญที่ครูใส่บาตรในวันนี้หรือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครูทำบุญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะใส่บาตรเข้ามาตลอดเนืองๆนะคะก็ครูก็จะดึงบุญนี้มาไว้กับ ปัจจุบันขณะวันนี้ค่ะ ให้รู้สิ่งนี้ก่อนว่าจิตของมนุษย์เนี่ยค่ะ ที่เขาเรียกว่ากรรมเนี่ยนะคะคือ อดีตของเราเนี่ยที่เราเคยสร้างกรรมมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีส่วนมากก็เรื่องไม่ดีทั้งนั้นเนาะ ความชั่ว ความดีแต่ครูจะใช้ปรากฏแรงดูดเขาเรียกว่าพลังงาน ขั้วบวกขั้วลบถ้าวันนี้ เราลบบ่อยชีวิตเราก็ติดลบถ้าเราบวกบ่อยๆบ่อยๆคิดบวกบ่อยๆบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นคิดบวกตีบวกตีบวกโปรแกรมจิตด้านบวกด้านบวก ชีวิตเราก็จะบวกบวกเช่นวันนี้เรามีเงินอยู่100เราเชื่อว่าเงินมันจะเข้ามาเป็นหมื่น เงินมันจะเข้ามาเป็นแสนเงินจะหลั่งไหลมาเป็นล้านนะคะเราจะขายดีขายหมดธุรกิจของเราจะเจริญรุ่งเรืองผลบุญที่เราไปใส่บาตรเนี่ยแล้วหลวงพ่อหลวงพี่อวยพรให้เราเนี่ยแล้วก็ใช้คาถาบาลีเนี่ยอวยพรให้เรานะเวลาเราไปทำสังฆทานทำบุญใส่บาตรอะไรก็แล้วแต่แล้วเรามาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้แค่ให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีความสุขอะแล้วก็พ้นความทุกข์ไปเนี่ยมันก็มีปัจจัยอะเลี้ยงตัวเองไปอย่างพระนิพพานบางคนบอกว่าอยากได้เงินขอให้ได้ยอดขายหลักแสนอะอยากได้หลักล้านเนี่ยค่ะก็ขอให้ถึงเป้าหมายเนี่ย นะคะภายใน7วัน10วัน21วันหรือ90วันนี้บางคนอาจจะอธิษฐานประมาณนี้เนาะ หรือบางคนอธิษฐานไม่เป็นเลยนะคะครูก็ไปเรียนกับคุณลุงมา คุณลุงก็จะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบว่า ลูกศิษย์ของคุณลุงเนี่ยนะคะส่วนมากอะที่ตั้ง คือทำธุรกิจจนร่ำรวยก็มี กับไม่ประสบความสำเร็จก็มีค่ะแต่ลูกศิษย์ส่วนมากจะ เป็นแบบนี้ค่ะบ่นนะคะก่นด่าค่ะนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังบ่นก่นด่านะคะ ว่าตัวเองน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจ ในชีวิตตัวเองค่ะ นะคะให้หยุดทำค่ะแล้วกลับ มาเปลี่ยนความคิดแบบนี้นะคะ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา เราจงสับ สวิตช์ค่ะ มาด้านบวกเท่านั้นค่ะนะคะแล้วชีวิตของเพื่อนๆก็จะมีแต่คนรักเมตตาเอาเงินเอาสิ่งของมาให้งานยื่นงานมาให้เยอะแยะมากมายจนแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะชีวิตอะนะมันก็ง่ายอยู่นะมันก็มี